ความเป็นมาสั้นๆที่ว่าวัดบ้านเก่าบ่อแต่ก่อนนั้นบ้านบ่อชะเนงอยู่ที่ด้านหน้าวัดตรงที่เกษตรอันนี้เป็นวัดเก่ามีหกไร่เกิดโลกหาคล้ายๆกับปีนี้ละ่ะ โรคโควิดเนี่ยนะเรียกว่าอหิวาตกโรคคนตายเมื่อคนตายหลายคนชาวบ้านก็เดือดร้อนก็เลยย้ายทั้งวัดทั้งหมู่บ้านเข้าไปอยู่ตั้งเป็นบ้านบ่อชะเนงเดี๋ยวนี้อันนี้ก็เลยเป็นวัดป่าบ้านเก่าบ่อวงเล็บวัดร้าง ตา,ตามที่ดินนอนสองสามก่อนนะนะหลวงตาก็เลยออกมาอยู่ปีสาห้าเมื่อออกมาอยู่แล้วก็วตั้งจิตตั้งใจแต่ก่อนนั้นก็อยู่กับพระเด็จพระกุลพระราชปีชาย,ยานมุนีเจ้าหน้าจังหวัดน่าเจริญอยู่ใกล้ๆกันนี่นะอยู่บ้านบ่อยเจเองนี่แหละ ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปปฏิบัติธรรมสรุปเลยนะที่วัดพิจสุภารามเจ้าคุณเจ้ยเป็นเนนปีสามสองแต่หลวงตานี่ไปจำพรรษาความจริงยี่สห้ายีก็ไปเคยไปเคยมาอยู่วัดพิจสุภารามนะนะปีสววันะยี่สิบเก จึงขอพระเดชพระคุณหลวงพอ่อพระราชปิจยานมุนีเจ้าคณะจังหวัดน่าเจริญไปปฏิบัติธรรมจำพรรษากับพระเดชพระคุณหลวงพอ่อใหญ่วัดพิจโสภารามเมื่อไปจำพรรษาปี2529พระเดชพระคุณหลวงพอ่อท่านก็เมตตาทุกสิ่งทุกประการเราสงสัยเรื่องอะไรข้อวัดปฏิบัติอะไร ทางไปสู่พระนิพพานเป็นอย่างไรทางไปสู่พมโลกเป็นอย่างไรทางไปสู่สวรรค์เป็นอย่างไรทางมาสู่มนุษย์เป็นอย่างไรทางไปสู่สเดรฉานเป็นอย่างไรเปตสุรกายเป็นอย่างไรและทางไปสู่นรกเป็นอย่างไรพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาแสดงให้ฟังทุกสิ่งทุกประการ หลวงตามเมื่อไปจำพรรษาออกพรรษาก็กลับมาช่วยงานพระศาสนาที่บวชเชนเดิแล้วก็ในพรรษาก็ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปจำพรรษาต่อเน,นื่องกันถึงหกพรรษาแต่ปี2 5 2 9ถึง2 5 3 4จึงพอพอรู้พอเข้าใจบ้าง ทั้งการปฏิบัติธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อปกครองลูกจิตลูกหาคณะสงฆ์อย่างไรท่านเมตตาอย่างไรบางครั้งบางคราวผ่อนผันอย่างไรแต่บางอย่างก็เด็ดขาดหนึ่งไม่มีสองแต่บางสิ่งบางประการก็อนุโลมผ่อนผันให้โอกาสแก่ผู้ที่ยังไม่เข้าถึงธรรม แล้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ให้มีทั้งบริยติธรรมพระนกธรรมพระนกบาลีสอนกรรมฐานด้วยและวก็เผยแผ่พระศาสนาหลวงตาก,ก็มีโอกาสไปต่อเนื้อังกันหกหพันษาก็เลยพอเข้าอ,อกเข้าใจบ้างพระเดชพระคุณหลวงพ่อย้ำแล้วย้ำอีก <c oughs> ย้ำเรื่องอะไรงานทุกงานอย่าคิดว่าทำเพื่อหลวงพอ่อเห็นไหมงานเผยแผ่พระศาสนา,า,าหน้าหนาวแรกๆก็ประมาณสามสิบกว่าแหง่งพออยู่ไปอยู่มาก็เพิ่มเป็น 50, 60, 70, 70, ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าแหง่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาไปเปิดและไปปิดทุกแห่งบางครั้งบางคราวเนี่ยขนาด <c oughs> ป่วยอยู่เข้าน้ําเกลืออยู่เมื่อได้เวลาแสดงธรรมถอดน้าเกลือแล้วก็ไปแสดงธรรมเมตตาถึงขนาดนั้นอันนี้หลวงตาไปอยู่กับท่านเพราะฉะนั้น <c oughs> พระเดชพระคุณท่านก็เลยบอกว่างานทุกงานนี้ อย่าคิดว่าทำเพื่อหลวงพ่อหลวงพ่อขอฝากจิตยานุจิตทุกรูปทุกนามเอาไว้งานนี้เป็นงานพระศาสนาขอฝากจิตยานุจิตทุกท่านทุกรูปทุกนามเอาไว้ให้ช่วยกันจันลงพระศาสนาเผยแผ่พระศาสนาย้ำแล้วย้ำอีก มาอำนาจเจริญพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาแสดงธรรมอำนาจเจริญเนี่ยมอบให้พระประหลัดเกษมแต่ก่อนเรียกว่าพระประหลัดเกษมนั่นนะเป็นผู้ดูแลอันนี้คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเมตตาเพราะฉะนั้นหลวงตาออกมาอยู่นี้จะพูดให้ฟังคร่าวๆสังนิดจะได้รู้ความเป็นมาว่า <c oughs> มันเป็นอย่างไรเมื่อหลวงตาปฏิบัติธรรมกับพระเดชวระคุหลวงพ่อแล้วก็เลยกล่าปเปลี่ยนท่านว่าจะทำอย่างไรต่อไปครับผมกระผมปฏิบัติธรรมมาอย่างนี้แล้วและจะให้ทำอย่างไรอีกต่อไปความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็กล่าปเปลี่ยนถวายท่านพระเดชวระคุหลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าห <c oughs> ลวงพ่อว่า <c oughs> สมควรไป สร้างห้องกรรมฐานสอนปฏิบัติธรรมสอนกรรมฐานเราก็ปฏิบัติไปด้วยเพื่อเพิ่มเติมเสริมบุญกุศลบารมีธรรมที่เรามีอยู่ให้พิญโศสูงขึ้นยิ่งขึ้นไปตั้แต่ปี2.29พันี 29, ่้ที่ไปจมามจากครั้งแรกนั่นนะพลังมันมันเป็นพิเศษ แต่พอปฏิบัติไปแล้วมันเหมือนหมดกําลังความหมายนั่นนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยแนะให้สร้างห้องกรรมฐานสอนกรรมฐานไปด้วยหลวงตางก,ก็เลยกราบเรียนท่านว่าถ้ากระผมปฏิบัติต่อเลยจะได้ไหมครับผมพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยบอกว่าความภาพเพียรพยายามของใครก็ตามถ้าสมบูรณ์บริบูรณ์แม้เทวดาก็พยากรณ์ไม่ถูก ถ้ามีความเพียรน,น,นะนะมันไม่เกินความสามารถหลวงตาก็เลยปฏิบัติต่อจนถึงปี2 5 3 4เมื่อปฏิบัติไปตามลำดับดูแล้วมันกำลังไม่พอพระเดพระคุณหลวงพ่อท่านบอกแล้วก็เลยกาบเปลียนท่านมาบกชันเองท่านก็บอกว่าจะไปที่ใดผมไม่ว่า <c oughs> แต่ไม่อยากให้อยู่ไกลนักอยากให้อยู่ใกล้ๆกันมีอะไรจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราษิร์ียานมุนีท่านเมตตานะนะหลวงตาก็เคยออกมาอยู่มามาดูแต่ว่าดูแล้วมันแค่หกไร่ห้องกรรมฐานมีไม่ได้เลยก็เลยมาคิดทีนี้ ถามโยมโยมเขาก็เลยบอกว่ามีแปดไร่ในฝั่งนี้นะนะไปหาพระประธานใหญ่นะ mm. ก็เลยไปคุยกับโยมมาหลงตาว่าจะมาบรณะปฏิสังขรณ์วัดบ้านเก่าบ่อนี้แต่ว่าที่ดินมันเล็กเกินไปน้อยเกินไปเพราะอยู่ที่ใดต้องมีคำว่าสันติสุขก็คือห้องกรรมฐานนั่นเอง โยมแม่ใหญ่หมองก็เลยบอกว่าจะอยู่จริงไหมถ้าอยู่จริงจะให้าะถ้าอยู่ไม่จริงเลยจะไม่ให้ปาะมันเพราะส่วนมากเมื่อวัดร้างแล้วนะ่ะนะพระแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นก็ดีหลวงปู่เสาก็ดีมาสอนกรรมาฐานที่วัดบ้านกระบอกนี่หลวงปู่ฟั่นก็เคยมาหลวงปู่ขาวนี่บ้านเกิดของท่านเองเลย มาแล้วก็ออกพรรษาแล้วก็ต่างฝ่ายก็ไปมาพักแล้วก็ไปมาพักแล้วก็ไปโยมก็เลยไม่มั่นใจหลวงตาก็เลยบอกว่าท่านสมมติว่าคนณยายนะให้แปดไร่หลวงตาจะตั้งห้องกรรมฐานหลวงตาจะอยู่โยมจึงตกลงให้หลวงตาเราจะเอาเท่าไหร่รางวันเอาเท่าไหร่แปดไร่เนี่ย ว่าขอห้าหมื่นแต่ก่อนเทว่าแพงนะแปดไร่ในห้าหมื่นแพงเจ้าคุณเพราะว่าเขาตกลงขายให้พ่อผู้ใหญ่ใบผู้ใหญ่บ้านนะนนะสามหมื่นแต่ยังไม่จ่ายตาังค์เขาก็เลยไปคุยกับพ่อใหญ่พ่อผู้ใหญ่บ้านนะพอพ่อผู้ใหญ่ก็ดีนะท่านคนบัดคนวาจริงๆ ถ้าจะให้วัดสร้างวัดไม่ขัดข้องโดยประการทั้งปวงในที่สุดก็เลยได้ตรงนี้ตรงตาก็เลยตั้งใจแต่ก่อนที่จะมาอยู่จริงๆทชนี้ไปกราบเปลี่ยนพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่อันนี้เ่าให้ฟังนะกราบเปลี่ยนพระเดชพระคุณหลวงพอ่อ กับผมว่าจะออกไปอยู่มันเป็นวัดร้างที่บ้านบ่อชันเองอยากจะให้พระเดชพระคุณหลวงพอ่อเมตตาอยู่แล้วถ้าไม่เกิดประโยชน์กับผมก็ไม่อยู่ถ้าอยู่แล้วมันมีประโยชน์ต่อ พระสงฆ์องค์เนนต่อญาติโยมแต่ต่อประเทศชาติบ้านเมืองต่อสังคมต่อบวรพุทธศาสนากระผมจึงอยากจะอยู่จึงจะอยู่ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาพิจารณาให้ด้วยครับผมพระเดชพระคุณหลวงพ่อถามประการแรกอันนี้หลวงตาพูดบ่อยนะเพราะพระสงฆ์ไม่ค่อยเข้าใจพอพระเดชพระคุณหลวงพ่อฟังอย่างนั้นท่านก็เลยถามวา ดินท <das S 2> ี่จะอยู่นั้นเป็นดินประเภทไหนดินหลวงไหมก็เลยการเบียนให้ว่าเป็นวัดร้างครับผมถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนวัดร้างด้วยแล้ววัดป่าบ้านเก่าบอกแล้วรอบๆบริเวณนั้นนะเจ้าคุณคุนถามรอบๆบริเวณนั้นเป็น สอคอนอสอสามกและฉนูดไม่ใช่ที่หลวงครับผมพระเดชพระคุณหลวงพอ่อหยุดอยู่นิดหนึ่งก็เลยบอกหลวงตาว่าอยู่เลยอยู่ได้อยู่เถอะ หลวงพ่อไม่อยากให้อยู่ที่หลวงที่ดินประเทศไทยเราเยอะแยะทำไมจึงไปอยู่ที่หลวงหลวงตาก,ก็จำไว้เลยใครมาปรึกษาเรื่องสร้างวัดอะไรต่างๆพูดเรื่องนี้ก่อนเมื่อสนทนากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก่อนที่จะเลิกก็กราบเรียนท่านอีกว่า ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาพิจารณาให้กระผมด้วยครับควรไม่ควรอย่างไรถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าควรอยู่อยู่ได้กระผมอยู่ถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าไม่ไม่ยึดไม่ควรอยู่กระผมก็ไม่อยู่ครับก็เลยพูดอย่างหลงตาในคิดว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะไปนั่งภาวนาค่อยพิจารณานียนะแต่ความจริงพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่ใช่อย่างนั้นนะ บางอย่างนี่มันรู้ง่ายทานว่าอย่างคนส่งจดหมายมาที่วัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อดูไม่ได้เปิดนะถ้าอันไหนมันไม่ชอบตามพระธรรมวินยัยพระเดชพระคุณพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะรู้เองและจะไม่ส่งเลยถ้าอันไหนชอบด้วยพระธรรมวินยัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจึงส่งให้พระสงฆ์องค์ง ไม่ได้ไม่ได้เปิดนะย้ำนะเพราะฉะนั้นพอกาบเรียนท่านอีกท่านเลยบอกว่าอยู่เลยอยู่ได้เลยถ้าหลวงพ่อสบายใจอย่างนี้อยู่เถอะไม่ใช่สบายใจอย่างเดียวนะยังย้ำอีกหลวงพ่ออยากจะไปอยู่ด้วย <c oughs> เห็นไหมอันนี้เหตุนนะ เมื่อประเดีพระคุณหลวงพ่อพ่ออย่างนั้นหลวงตาก็เลยตกลงเลยกับผมน้อมรับจะอยู่ครับผมเบาๆในเดอ้อทั้งเทิงนั่นหละ <c oughs> พระธรมหลวงตาบอกว่าอยากให้เสร็จเสร็จในนิทานชิ้นสุดท้ายของหลวงตา,งตาที่ทำมาทั้งหมดนี้นะ หลวงตาคะขออนุญาตถามธรรม,มะเลยได้ไหมเจ้าค่ะึงกอ,อ,อสักดิถามไหมคะฟัะงรัธรรมก่อนนะคะคืออยากจะขอหลวงพ่อให้ข้อคิดทางธรรมกับชาวบ้านหรือครหัสอย่างพวกเราะะที่แบบเงินก็ยังอยากได้ธรรมก็อยากถึงอะไรนะก็คือธรรม,มะสำหรับชาวบ้านนะคะที่ เงินก็ยังอยากได้ธรรมะก็อยากจะถึงอยากจะให้หลวงพ่อให้ข้อคิดกับชาวบ้านอย่างพวกเราเจ้าค่ะเงินก็อยากได้ใช่ไหมค่ะธรรมก็อยากถึงธรรมะก็อยากถึงอยากได้ทั้งสองอย่างอยากได้ทั้งสองอย่างเจ้าค่ะเอาพักเรื่องหลวงพ่อใหญ่ไว้ก่อนนะมีโอกาสจะเล่าให้ฟังอยู่เพราะมัเป็นหน้าฟังอยู่ค่ะเอาเมื่อโยมถามนาอ เดี๋ยวขออนุญ,ญาตนะคะขอขหลวงพ่อมองกล้องนิดๆหน่นอยๆค่ะจะขออนุญ,ญาตบันทึกเทป <c oughs> อะกล้องนี้อเอใช้กล้องนี้โอ,อเคนอนหลวงตาอยู่ป่าอยู่ป่านมันเย็นเย็น เพราะป่ามันไม่ทะเลาะกันแม้ลมจะพัดแรงจนปลายไม้มันกระทบกันหรือมันหักมันโค่นลม้มแต่ต้นไม้ไม่เคยเถียงกันไม่เคยทะเลาะกัน เมนิกี้นี้โยมถามนอรับภายนอกก็อยากได้ทรับภายในก็อยากได้อันนี้ความจริงนะถ้าพูดตามหลักธรรมจริงๆอันนี้ถูกต้องตรงประเด็นเลยเพราะอะไรเพราะชีวิตแปลว่าความเป็นอยู่เห็นไหม ชีวิตนี่แปลว่าความเป็นอยู่แยกออกเป็นสองส่วนหนึ่งส่วนของร่างกายสองส่วนจิตใจนี่ที่โยมถามนี่ตรงประเด็นเลย <c oughs> นอโยมพ่อก่อสักน้อเออริบพูดเรียกบ่อยๆจึงจะจำได้หลวงตามันลืมง่ายาฟังนะ แบ่งออกเป็นสองส่วนหนึ่งกายสองใจเห็นไหมซ <c oughs> ับภายนอกมันจำเป็นที่เราจะดูแลร่างกายอันนี้ขาดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราให้อาหารกายอย่าลืมให้อาหารใจเห็นไหม ถ้าผู้ใดให้แต่อาหารกายไม่ดูแลอาหารใจเลยจะเป็นพระราชาราชินีทั่วโลกเป็นมนางงามจักรวาลหรือจะเป็นผู้มียศฐามบรรดาศักด์สูงเฉียดฟ้าต่ำกรรากย่าก็ตามจะเป็นผู้ใดใครก็ตามชาติฝรั่งมังค่าจีนแขกเยอรมันอังกฤษญี่ปุ่นลาวไทยเขมิก็ตามเป็นต้นทั้งโลก จะได้แต่ความสุขจอมปลอมใช่ไหมจะได้แต่ความสุขจอมปลอมมันเป็นอย่างไรถ้าร่างกายสบายดีก็บอกว่าชื่นใจใช่ไหมแต่ว่าร่างกายมันไม่เป็นอย่างนั้นอย่างเดียวเห็นไหมเนี่เพราะฉะนั้นเราให้อาหารกายอาหารกายต้องอาศัายทรัพยาก ถ้าไม่มีทรัพย์ภายนอกอาหารกายก็ไม่ได้อันนี้สมเด็จพ่อรัรบไว้ความจำเป็นของชีวิตมีอยู่สี่ประการหนึ่งอาหารอาหารกายก็เหมือนกันกับเราท่านทั้งหลายรับประทานมานี่แหละทานมานี่แหละแต่ว่าถ้าจะพิจารณาให้ซึงซ้งๆลงไปอาหารเนี่ย

ทำให้ชีวิตของคนเนี่ยเจริญขึ้นตามลำดับแข็งแรงขึ้นตามลำดับนั้นคืออาหารแต่ถ้าคนไม่เข้าใจอย่างนี้นะไม่พิจารณาอาจจะกินของสแสลงก็ได้เห็นไหมเรื่องอาหารไม่ใช่เรื่องธรรมดานะอันดับหนึ่งนะจะก่อให้เกิดโรคอะไรต่างๆก็ตามอาหารอันดับหนึ่ง อย่างที่คนบางคนก็กินของเค็มเกินไปคุณหมอก็บอกว่าอาจให้เกิดโรคไตเห็นไหมหวานเกินไปก็เบาหวานเป็นต้นนาอเห็นไหมบางคนหนักกว่านั้นอีกสุราไม่ใช่อาหารนัม่มเบอกจะพุ่น สุราไม่ใช่อาหารนะเครื่องดื่มนะอาหารแปลว่าควรกินนี่เจ้าคุณตอบเลย <c oughs> เห็นไหมกินแล้วมันก่อให้เกิดประโยชน์จะเรียกว่าอาหารเพราะมันนำมาทำให้ร่างกายเจริญขึ้นดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแต่คนบางคนไปกินสุรายาเมาดื่มเบียอะไรต่างๆก็ตามยาบ้ายาอีเดียนี้มันยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่จะกินอะไรสมเด็จพ่อจึงตรัสไว้ให้พิจารณาควรไหมใช้ปัญญาพิจารณาควรไหมนี่มันจําเป็นอย่างในเรื่องอาหารอันนี้ประการที่หนึ่งอาหารใจต้องให้ด้วยอย่างที่เราเคยเห็นบางคนนาอกอาหารทำมาดีดีแต่พูดไม่เพราะเลย สแตกซะพันวะรู้จักสแตกไหมไม่รู้จักเจ้าค่ะสแตกภาษาไทยว่าอะไรนะอ๋อแดกซะเข้าใจนะอาหารดีขนาดไหนก็ตามมันไม่อยากกินแล้วเห็นไหมนีพสะขาดอาหารใจไม่เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าว่าสมมติว่าพัญญาทำกับข้าวนะนะ ทำเสรีบ้รยก็ยกขึก้นมาพ่อพ่ออาหารเสร็จแล้วนะพ่อนะมารับประทานอาหารด้วยกันนะพ่อนะมันอิ่มใจแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นชีวิตต้องดูแลทั้งสองส่วนอาหารกายก็ต้องอาหารใจอาหารใจคืออะไรปีติธรรมเห็นไหมพอได้ยินเสียงพัญญาพูดเพราะเพราะ ขนาดอาหารไม่อร่อยบางทีเนาะแซบแสบพนะรู้จักแซบไหมรู้จักเจ้าค่ะอร่อยเออนั่นแหละขนาดไม่อร่อยก็ยังบอกว่าแซบแสบเห็นไหมมันอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกได้อันนี้ความจำเป็นปีติธรรมนะเพราะฉะนั้นทุกคนสร้างความดีคือให้อาหารใจแก่กันเลยกันถ้าสาม,มีสร้างความดีมีความดี ซื่อสัตย์อะไรต่างๆทุกอย่างไม่ทําให้ภรรยาเสียใจนั้นคือให้อาหารใจพัญญาถ้าพัญญาสร้างสมปรนพคังามความดีชื่อว่าให้อาหารใจสามีถ้าลูกลูกสร้างพงังความดีพ่อแม่กบปลื้มใจนั้นคือให้อาหารใจความสุขเกิดเพราะเหตุนี้เห็นไหมธรรมปีติสุขขังเสติอันนี้สั้นๆนะ ประการที่สองถ้ามีอาหารกายอาหารใจแล้วพอหรืออย่างชีวิตยัง้งสมเด็จพ่อจะตัดต่อไปว่าต้องมีเครื่องประดับกายเห็นไหมจำเป็นนั้นนี่นะไม่มีไม่ได้มนุษย์เรามณะแปลมณะแปลว่าใจอุตสาห์แปลว่าสูงเมื่อต่อกันเข้าแปลว่ามนุษย์เรียกว่ามนุษย์ มนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูงเพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องประดับประดาตามเหตุอันควรทหารมีเครื่องหมายของทหารตำรวจมีเครื่องหมายของตำรวจเซเว่นเราเนาะก็มีเครื่องหมายพอเห็นปุ๊บไม่ต้องถามใครเซเว่นจริงไหมเห็นไหมแล้วก็ซีพีอะไรต่างๆมันมีเครื่องหมายอยู่เห็นไหม การเนึ่องเสัว้วนุ่งผ้าอะไรต่างๆก็ต้องมีเครื่องหมายเป็นต้นเมื่อให้เครื่องประดับกายภายนอกอย่างดีแล้วยังไม่พอนะต้องให้เครื่องประดับกายภายในด้วยเห็นไหมถ้าประดับประดากายภายนอกอย่างเดียวแต่ขาดเครื่องประดับกายภายในหมดความงามเลยในการศึกษาชีวิตต้องศึกษาไปตามลำดับ แล้วเครื่องประดับกายภายในคืออะไรสีลาพรเห็นไหมลาพรแปลว่าปปเครื่องประดับสีลังคือศีลคนเราจะสวยแท้งงามจริงต้องมีเครื่องประดับกายภายในด้วยแต่งตัวดีขนาดไหนกำปั้นตีขุมตากันอยู่หมดความงามเลยแต่งตัวดีขนาดไหนไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ก็หมดความงามเห็นไหมแต่งตัวดีขนาดไหนถ้านอกใจผัวนอกใจเมียหมดความงามแต่งตัวดีขนาดไหนโกหกเกง่งนอยมพ่อเนาะถ้าโกหกชอบไหมถ้าคนมาโกหกยมพ่อชอบไหมชอบไหมเห็นไหมมันหมดความงามแล้วก็ด่าเกง่ง ก็หมดความงามหน้าบูดหน้าบึ้งก็หมดความงามเห็นไหมสอดเสียดยุโยงให้คนแตกงรับสามัคคีกันก็หมดความงามเป็นต้นแต่งตัวดีขนาดไหนดื่มสุราเมลงังสิ่งสิบติดอื่นหมดสภาพเลยเพราะฉะนั้นคนจะสวยแท้งามจริงต้องมีเครื่องประดับกายภายในเสื้อผ้าอาภร์ตามความเหมาะสมแล้วก็มีเครื่องประดับกายภายในคือสีลาภร งามตั้งแต่เกิดจนตายครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ด้วยกันได้ตลอดชีวิตทั้งสามีปัญญาเพราะเครื่องประดับกายภายในนอกจากนั้นต้องหาเครื่องมาประดับใจด้วยเห็นไหมยังไม่พอนะนี่ข้อสองนี่เครื่องประดับใจคืออะไรทรรมมาพรเห็นไหม